จานสวัสดี
AASHDReview สวัสดีครับ สวัสดีครับอีกครั้งครับอาจารย์
จานสวัสดีครับ อยู่บ้านเป็นไงบ้าง
โอ้โห ช่วงนี้เราก็ห่างกันพักนึงนะ
อืมเราลองทำคอนเทนต์แบบคุยกันดู
ก็ที่มีติดค้างไว้ในคลิปที่แล้วที่เราได้คุยกันก่อนหน้านี้ ที่มี SPORTSTER S Harley Davidson เนี่ยออกรุ่นใหม่
อ่า
เปิดตัวพร้อมกันทั่วโลก แต่ว่าในบ้านเราเนี่ยยังไม่เห็นตัวจริงเลย
กำลังมา
เร็วๆนี้กำลังมานะ
ใช่ใช่
ทีนี้มันมีในเรื่องของผมเนี่ยอยากจะทราบแล้วก็ให้แฟนๆใน channel เนี่ยได้รู้ด้วยว่าก่อนที่จะมาเป็น SPORTSTER S เนี่ยมันคืออะไรยังไง เพราะว่าอยู่ดีๆเปิดตัวมาโป้งบางคนอาจจะงงว่าเฮ้ยมันคืออะไรยังไงบ้างของ
อ๋อ
Harley Davidson เราจะต้องบอกก่อนไหมว่าตระกูล Sportster เนี่ยมันคือตระกูลที่รุ่นเล็กที่สุดของ Harley Davidson
ก็จะบอกงี้ละกัน คือจริงๆ Harley ก็มันก็มีรุ่นที่เล็กกว่านี้ก็อาจจะเป็นพวก street พวกรถไฟฟ้าหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่คือถ้าเป็นที่พูดถึงในไทยจริงๆนะตอนนี้ก็จะคือ Sportster แหละเล็กสุด
เป็นรุ่นนิยมของวัยรุ่นเลยไหม
ใช่ครับ ก็เริ่มต้นผมบอกอย่างนี้ก็ได้มันเป็นรุ่นเริ่มต้นที่แบบน่าใช้ขับขี่ในเมืองได้ ซื้อง่ายขายคล่องราคาไม่แพง performance ดีจะประมาณนี้
อ่า
อยากรู้ไหมว่าแบบกว่ามันจะมาเป็น
ใช้งานนะ
SPORTSTER S เนี่ยมันมันผ่านอะไรมาบ้าง
นั่นแหละที่ประเด็นที่จะมาเป็นหัวเรื่องที่เราจะมาคุยกันในวันนี้เลยนะ
จากที่เราดูในคลิปเปิดตัวนะเขาก็จะพูดแหละว่าจริงๆ Sportster เนี่ยผลิตครั้งแรกตอนปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด ในยุคนั้นน่ะรถทางฝั่งญี่ปุ่นเอเชีย แล้วก็รถทางฝั่งยุโรปเนี่ยเข้ามาตีตลาดในอเมริกาค่อนข้างเยอะใช่ไหมฮาร์ลีย์ก็เลยแบบต้องทำรถออกมาสู้กับตลาดในบ้านของเขาอะไรเงี้ยก็เลยผลิต Sportster ออกมาแล้วคุณรู้ไหม Sportster เนี่ยคือฮาร์ลีย์ที่เป็นเฟรมโช้คคู่ตัวแรกเลยนะโช้คหลังอ่ะ
อ๋อซึ่งแสดงว่าก่อนหน้านี้ Harley-Davidson เนี่ยจะออกมาไม่ใช่เป็นโช้คคู่
ใช่ มันจะเป็นเหมือนอารมณ์แบบคล้ายๆ Softail เป็นหลังแข็ง Sportster เนี่ยน้ำหนักเบา เครื่องยนต์สมรรถนะสูง ออกแบบเพื่อแข่งขันทางการตลาดกับรถทางฝั่งยุโรปหรือญี่ปุ่นในยุคนั้น แล้วก็ generation เครื่องเนี่ยในยุคนั้นอ่ะก็คือตั้งแต่ หนึ่งเก้าห้าเจ็ด ถึง หนึ่งเก้าแปดหก เนี่ยใช้ Iron Head V-Twin แล้วพอมาปี หนึ่งเก้าแปดหก ก็เปลี่ยนเป็น Evolution ฮะ
ถ้าให้ผมสรุปใจความสำคัญรวมเนี่ยหมายความว่าตระกูล Sportster เนี่ยมันมีตั้งแต่อดีตช้านานมาแล้วก็จะแยกรุ่นย่อยไปและด้วยวิวัฒนาการของ Harley-Davidson ในระยะเวลาผ่านมาเนี่ยก็จะผลิตพัฒนาเครื่องขึ้นมาเรื่อยๆตั้งแต่
ใช่
Iron Head จนมาเป็น
ใช่
Evolution ปัจจุบันนี้เป็นเครื่อง
Revolution Max ครับ
นี่ที่มาอยู่ใน SPORTSTER S คันนี้
ถูกต้องก็คือผมแค่จะบอกว่า Generation เครื่องของ Sportster เปลี่ยนมาแล้วประมาณ สามถึงสี่ Gen คือถ้าไม่นับรวม K Model นะ ก็จะประมาณ สาม Gen
ไอตัวเครื่องยนต์ Evolution เนี่ยผมเรียกได้ว่ามันเกิดมาในยุคยุคเราโตขึ้นมาผมว่านะ
ใช่เป็น วัยรุ่น millennium ถูกไหมสองพัน ยุค สองพัน เราก็โตประมาณนี้แหละ
รุ่นแต่ละรุ่นออกมาเนี่ยทรงมันโดนใจ
ใช่ Sportster ผมว่าทรงออกมาในโดนใจวัยรุ่นเป็นส่วนใหญ่เลยนะ คือแบบชอบอ่ะ
จะลองยกตัวอย่างมาเห็นบางคนอาจจะยังไม่เห็นภาพว่าในเครื่องยนต์ Evolution เนี่ยมีรุ่นย่อยมาที่เราบอกว่าโดนใจมีรุ่นอะไรบ้างอาจจะไปตรงใจใครหลายๆคน
คืออย่างน้อยเนี่ยถ้าผมบอกรุ่นไปบางคนอาจจะไปหาข้อมูลเพิ่มว่านั่นมันหน้าตาเป็นไง ผมก็จะยกตัวอย่างให้ละกันอ่ะอย่างเช่นรุ่นแรกเลย Nightster ทรงเท่ๆหน่อยเป็นล้อซี่ลวดนะ ใช่ ถังสวย ไล่มากันจนอีกก็ท็อปฮิตเหมือนกันไอออนแปดแปดสาม เครื่องเล็กหน่อยเน้นดำ
สาม
อย่างไอออนเองมี แปดแปดสาม ใช่ไหมในปีสักประมาณปี สิบเจ็ด สิบแปด นี่ก็จะมีไอออน หนึ่งพันสองร้อย มาอีกมาตอบโจทย์
มันแตกต่างอะไรกับแปดแปดสามบ้างอาจารย์
โอ้โห ก็หลายค่อนข้างหลายอย่างครับไอออน หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยจะให้เป็นของแต่งมาซะส่วนใหญ่ก็เป็นเบาะเดี่ยว solo seat ทรง cafe racer นะ โช้คทรงเตี้ย มีแฮนด์ทรง
อ่า
mini F มาให้ มีโม่งหน้า แล้วก็เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย
โกโก้หน่อย
ใช่ ซิ่งซิ่งหน่อย
ซึ่งบางคนก็ไปตกแต่งเป็นในแนว club style
ท็อปฮิตอะว่าแบบไปหลงลืมทรงนี้ไม่ได้คือเป็นที่ฮิตจริงๆ เข้ากับแบบการใช้งานในเมือง แล้วก็ใช้ performance ของรถที่ค่อนข้างสูงอ่ะไปต่อกันที่อีกรุ่นหนึ่งรุ่นนี้ก็จะบอกว่าถ้าสำหรับผมเนี่ยเป็นรุ่นแรกๆเลยที่ผมทำทำให้ผมรู้จักว่าฮาร์ลี่แม่งวัยรุ่นและแม่งหล่อมากอ่ะ
อ่า
สี่สิบแปด
เดาได้ไหมเดาได้ไหม
อ่ะเดี๋ยวเอาถูกไม่ทันแล้วตอบไปแล้ว
อ่า
สี่สิบแปด
เออ
ทุกคนต้องต้องแบบรู้สึกว่าเออมันมันดูวัยรุ่นนะด้วยรูปทรงแล้วก็ท่านั่งแล้วก็ถังส่งผลให้เราดูหล่อมากเวลาขี่มันนะและอีกรุ่นหนึ่ง เจ็ดสิบสอง หูแบบสีแบบเนาะหูหล่อจริง เป็นเน้นโครเมียม ล้อขนาด ยี่สิบเอ็ดแล้ว
วาววาว
ใช่ แล้วก็มา เอ็กซ์ อาร์ หนึ่งพันสองร้อย เป็นรถซิ่ง
เขาก็ไปจัดทรงกันได้อีกหลายแบบ เอ็กซ์พันสองนี้ทั้งไปทำเป็นรถ fat track สาย drag สาย stunt นะกัน
เอาไปยก
เออ
ล้อ เอาไปวิ่ง circuit ได้หมดเลย ตัวตายตัวแทนของ เอ็กซ์ อาร์ หนึ่งพันสองร้อย อีกก็จะเป็นพวก Roadster ก็
จุดเด่นมันอะไรบ้างครับ
Roadster ฮะจะเป็นท้ายสั้นมาแล้วมีชุดซ้อน ถังน้ำมันใหญ่ แฮนด์หมอบหน่อย แล้วก็ท่านั่งแบบ mid control โช้คหน้า upside down อีก twin disc อีก ช่วงล่างดีมาก ยัด option มาเลย
และนี่ก็คือแบบ Sportster ที่เป็นเครื่อง Evolution ที่เรายกตัวอย่างมาให้ฟัง ทีนี้มันมีเรื่องที่ติดค้างอีกที่บอกไปคราวที่แล้ว ว่าอาจารย์จะหาอะไรนั้นหนังไหม
อ๋อใช่ตา
หนังเกี่ยวกับ
จะบอกเลยว่าตาแฉะจริง เพราะคือแบบหนังที่แบบมี Sportster ในในฉากเนี่ยเยอะแบบเยอะจริง ก็ผมยกตัวอย่างสักห้าเรื่องแล้วกัน อาจจะเอาจากที่บางคนเคยดูแต่อาจจะไม่รู้ว่ามันคือมี Sportster ในเรื่องนะ ผมเองเนี่ยเท่าที่ผมมากลับย้อนดูเฮ้ยมี Sportster ด้วยว่ะ เรื่องมันที่เรื่องแรกเลยฮะ คุณรู้จักไมเคิลดักลาสไหมปี
เก๋าๆอ่ะ
เก๋าๆนี่เลยเรื่องแรกครับ Black Rain ฮะปีหนึ่งเก้าแปดเก้า
เฮ้ยโห
สองขวบอะผมยังสองขวบเอง แล้วผมก็ไป search ว่าในเรื่องอะไมเคิลดักลาสเขาขี่รุ่นอะไร คือตอนแรกเห็นเป็น cafe racer แต่แบบพอไป search จริงๆเขาขี่นี่เลยนะ เอ็กซ์ แอล ซี อาร์ Cafe Racer ซึ่งตอนนี้ไอ้เจ้าคันนี้ราคาแบบไปไกลมากอะเป็นที่ต้องการของตลาดมาก สวยสวยเป็น
อ่า
cafe racer แรกๆของฮาร์ลีย์เลย สวยมาก ขยับมาในปี สองพันเจ็ด ฮะ เรื่องนี้ผมว่าทุกคนเคยดู แล้วก็อาจจะแบบไม่แน่ใจว่ามันใช่ Sportster ไหมแต่จริงๆแล้วนี่ฮะ ก็คือเรื่อง Ghost Rider Johnny Blaze ในเรื่องครับพ่อของ Johnny Blaze เนี่ยเขาขี่เป็น Harley Davidson Sportster แปดแปดสาม ปี สองพันสาม แล้วก็ทำเป็นใน look ของ เอ็กซ์ อาร์ เจ็ดห้าศูนย์ Stunt เหมือน Evel Knievel Stunt Harley คนแรกๆที่ขี่ข้ามพวกรถบรรทุกขับข้ามอะไรไกลๆอย่างเงี้ยคนนี้คือโหดมาก แล้วก็ฮะภาคนี้ผมชอบโดยส่วนตัวมากๆฮะ Fast and Furious หก ฮะปี สองพัน พันสิบสาม
หนังรถยนต์ซิ่งแต่มี HARLEY-DAVIDSON นะครับ
เดาเดาเดารุ่นอะไรดี เอาง่ายๆ คันที่ฮานขี่ คุณซังคุงของเราเนี่ย เป็น SPORTSTER เอ็กซ์ อาร์ หนึ่งพันสองร้อย เอ็กซ์ นะฮะ คันนี้พิเศษคือเป็นล้อซี่ลวดนะเพราะปกติ เอ็กซ์ อาร์ หนึ่งพันสองร้อย เอ็กซ์ จะเป็นล้อแม็กใช่ไหมแล้วก็ขับสายพาน
เป็นล้อแม็ก
อันนี้จะแบบทำเป็นซิ่งจัดเลย
เขาซัดตามรถบรรทุกไป
ใช่ไปช่วยไปช่วยสาวของเขาไปช่วย G Cell แล้วก็ไปกันอีกภาคฮะ ภาคนี้ไม่มีสีเลยทั้งเรื่องคือเป็นหนังหนังขาวดำแต่เป็นหนังใหม่
หนังขาวดำครับ
Sin City ฮะ ภาค สอง เรื่อง A Dame to Kill For ปี สองพันสิบสี่ ดารานี่คือแบบคับแก้วเลยภาคนี้ดาราแบบสายแอคชั่นจ้าบทุกคนโดยเฉพาะเนี่ยฮะ คนที่ผมกำลังจะเอ่ยถึงเจสสิก้าอัลบา
โอ้โหหยดย้อย
ขี่ Sportster ตัวร้อยปี Anniversary นะ ซึ่งในเรื่องมันดันเป็นหนังขาวดำนะเราก็เลยไม่รู้ว่ามันสีอะไร <laughs> อีกสักเรื่องเรื่องสุดท้าย ภาคนี้ก็สดๆ ร้อนๆเลย แต่ไม่รู้จะเข้าไทยเมื่อไหร่อยากดูมาก Fast เก้า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่แหละ
ภาคใหม่
ภาคใหม่เลตตี้
แล้วไม่รู้ได้ยังไงว่ามีมี HARLEY-DAVIDSON อยู่ในเรื่อง
แอบเห็นแบบใน trailer ใช่ป่ะ เอ้ย ยางหนามๆลายข้างถังสวยๆ เราก็เลยไป search ดูอ่ะสรุปขี่จริงๆ ก็คือเลตตี้เนี่ย มันจะมีฉากหนึ่งที่เขาขี่ Sportster Ion พันสองนะ แล้วใส่ยาง dirt ขี่ออกจากบ้าน
นี่คือเห็นจาก trailer แวบๆนี่ก็รู้แล้วว่ามี HARLEY-DAVIDSON อยู่ในเรื่องด้วยนะ
ใช่ เราดันชอบ Sportster ด้วยไง
พอพูดถึงหนังเนี่ยมันจะมีอารมณ์เกี่ยวกับคนดังนะดาราที่เขาแบบไม่ได้แสดงหนังนะแต่ว่าชีวิตจริงๆเนี่ยไลฟ์สไตล์เฮ้ยชอบ HARLEY-DAVIDSON แล้วขี่ Sportster
เยอะ
เอาแบบ
ในไทยนี่แบบถ้าผมพูดไปนี่อ๋อหมดอะผมบอกคนแรกก่อนเลยดีกว่า อาจจะรู้แล้วหรือบางคนอาจจะยังไม่รู้ คุณรู้จักได้ไหมครับ คุณก้องห้วยไร่ เป็นลูกค้าที่ AAS ด้วยนะฮะ Sportster ของพี่ก้องเนี่ยคือจะเป็น Sportster สี่สิบแปด นะ ตัวฉลองครบรอบ หนึ่งร้อยสิบห้า ปี
ถังสีสีฟ้านะ
สีฟ้าฟ้าเป็นลายนกอินทรีแล้วก็มี
สี
serial number คันนี้สวยมาก คือตอนนี้เท่ากับว่าพี่ก้องเนี่ยซื้อรถไป สอง คันแล้ว Sportster คันนี้ก็ยังอยู่นะ แล้วก็มีเขาซื้อรถ King Special ไปคันหนึ่งชอบแหละ แฟนซื้อเซอร์ไพรส์
มีสองคันเลยมีทั้ง Sportster แล้วก็มี Touring
ใช่ น่ารักน่ารัก
ก็เป็นแฟนฮาร์ลีย์ไหมครับนอกจากพี่ก้อง
คนนี้นะฮะเขาเป็นคนที่ผมว่าเดินแล้ววิ่งรอบประเทศไทยมากที่สุดแล้ว
พี่อูนพี่อูน
ถูกต้อง พี่ตูนบอดี้สแลมนะฮะ แกมี Sportster นะฮะไอออนแปดแปดสามสีดำ
พี่ตูนก็เป็นแฟน HARLEY-DAVIDSON นะโคตรเท
หล่อหล่อ่ หล่อจัด เอาหล่อสักสองคน พี่โดม ขี่ สี่สิบแปด จากสีถังนี่ก็ปี สองพันสิบ สีนี้นี่คือแบบเป็นสีที่ผมทำให้รู้สึกว่าเชดสี่สิบแปดแม่งหล่อมาก ถ้าปี สองพันสิบ อ่ะ สี่สิบแปด จะมีแค่ สอง สีมีดำกับ silver ฟอนต์ปีนั้นเขียน Sportster ด้านข้างอย่างหล่อ
แล้วคนขี่ก็หล่อด้วย
พี่โดมขี่อะไรก็หล่อป่ะ
เอามีหล่อไหมเอาหล่อไหม
หล่อแบบว่าเหนือกาลเวลาไม่ยอมแก่ลงเลยแรปเปอร์ชื่อดัง พี่โจโจอีบอยครับ ขี่ สี่สิบแปด เหมือนกัน และอีกคนนึงครับ พี่เต๋าสมชาย
อย่าไปมีเรื่องเลยนะ
อย่านะ รู้จักพี่เต๋าเปล่ารู้จักพี่เต๋าไหม
ซึ่งพี่เต๋าเนี่ยในวงการมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วว่าแกเป็นคนที่ชอบขี่รถมอเตอร์ไซค์มาก
ใช่ แกขี่กับทุกแบรนด์นะ แต่ในหนึ่งในในฮาร์ลีย์ที่แกมีแกก็มี สี่สิบแปด เหมือนกัน ชายหนุ่มไปกันเยอะแล้ว ผมขอพูดอีกสักสองสาว
เฮ้ยสาวๆก็มีเหรอในไทยประเทศไทยนะดัง
มีครับผมสาวสาวสาวคนที่หนึ่งก่อนเลยฮะ เอเลี่ยนกัญญนัทนางแบบ ลุคเขาจะดู cool cool เท่ๆ ตัวสูงสูงๆเท่มากนะเขาขี่
โมเดลโมเดล
สี่สิบแปด นะ
เขาเป็นผู้หญิงขี่คงจะเท่อะ
ใช่ แล้วเป็นคนแบบทรงนางแบบอะขายาวแขนยาวขี่ไปดูสง่ามาก อีกคนนึงก็ลืมไม่ได้เลยคนนี้ก็ หลังๆผมเห็นเขาขี่รถมอเตอร์ไซค์บ่อยมาก พี่แคทริยาอังกฤษฮะขี่ Sportster สี่สิบแปดเหมือนกัน คือจริงๆ ตอนนี้เขาก็มีรถอีกคันแล้วแหละ ก็คือเป็นเป็น Softail นะใหญ่หน่อย น่ารักเลยเท่เห็นป่ะ
นี่
ผมจะบอกแล้วว่า Sportster นะเป็นรถที่แบบขี่ง่าย อุปกรณ์ตกแต่งเยอะ
ถ้าเกิดเป็นสำหรับตัวผมเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นการที่ทำให้ผมเนี่ยเริ่มรู้จัก Harley-Davidson เลยก็ว่าได้ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่เราพูดมาเนี้ยมันมีความตื่นเต้นเล็กๆเอ้ยตื่นเต้นใหญ่เลยแล้วกัน
อืม
ก็คือในตระกูล Sportster เนี้ยมันกำลังจะออกโมเดลใหม่ที่ใหม่ทั้งหมดทั้งคันทั้งเครื่องทั้งทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเนี่ยที่มันออกมาแล้วก็ได้เห็นกันไปแล้วที่เรารีวิวกันไปในคลิปที่แล้ว
อืม ครับผม ลองกลับไปย้อนดูได้
มาด้วย ซึ่งพอมันจะเปิดตัวในไทยเนี่ยผมตื่นเต้นกับการเปิดตัวครั้งแรกและเราเชื่อว่าเราจะทำให้ทุกคนเนี่ยเห็นตั้งแต่การเปิดกล่องครั้งแรกในไทยเลยให้ติดตามเราไว้ให้ดีนะจ๊ะ
ข้อมูลนะฮะ ก็อาจจะไม่ได้ครบถ้วนซะแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็คือแบบดึงในส่วนหัวหัวที่มันดูน่าสนใจมาให้ฟัง แล้วก็ถ้ามันผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับลูกค้าหรือผู้ชมท่านใดนะฮะ มีแบบคอมเมนต์เกี่ยวกับแบบตรงไหนเสริมตรงไหนมาคอมเมนต์ได้นะ คือแบบจะเป็นเรื่องที่ดีมากเลย ผมรู้สึกจะรู้สึกดีมากเลย ทุกคนเหมือนแบบเป็นเพื่อนๆเกี่ยวกับแบบชอบความเป็น Sportster เหมือนกันมาคุยกันมันก็สนุกดี
หรือรวมไปถึงคนที่ใช้ Sportster อยู่กลุ่ม Sportster ต่างๆหรือว่าอาจจะไม่ใช่ Sportster อาจจะเป็นรุ่นอื่นก็ได้ครับมาแชร์ความรู้เพื่อให้แฟนๆของ Harley Davidson เนี่ยได้ทราบถึงความเป็น user ที่ใช้จริงๆแล้วแล้ว feeling มันเป็นยังไงบางคนอาจจะยังไม่เคยสัมผัสว่า Harley Davidson เนี่ยมันคืออิสระของการขับขี่มอเตอร์ไซค์จริงๆอ่ะถ้าสำหรับตัวผมนะ
ใช่ ครับผม
เออแต่ถ้าเกิดใครที่มีความคิดเห็นอื่นหรือว่าที่เป็นประสบการณ์ตรงเนี่ยก็สามารถมาพูดคุยกันได้ในช่องทางของเรา
ใช่คุณคุณเหมือนแบบอาจจะใช้ Sportster แล้วคุณประทับใจอะไรใน Sportster ขี่ไปไหนแล้วประทับใจเจอเหตุการณ์อะไรน่าประทับใจมาคอมเมนต์คุยกันได้ครับ
ไม่แน่ถ้าแชร์คนติดตามเราเยอะทำเป็นของของชำร่วยนั้นเรามาแจกแฟนๆ channel นะอาจารย์
โอ้ยได้ได้ได้น่าสนใจเลย
แต่ช่วงนี้ก็อาจจะห่างหายกันไปบ้างบางๆแต่ก็จะพยายามทำคอนเทนต์มาให้ได้รับชมกันด้วยสถานการณ์ตอนนี้ก็อยากให้ทุกคนแบบดูแลสุขภาพรวมทั้งจานด้วย
ใช่ครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัยสถานการณ์นี้ฮะอย่าให้ใครเป็นอะไรอีกเลย อยากให้ทุกคนได้กลับมาใช้ชีวิตปกติกันได้ไวๆแล้ว ยังไงวันนี้ผมนะฮะทิดี้แบงค์แล้วก็พี่โปเต้นะฮะก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม แล้วก็เดี๋ยวรอชมกันว่าวันแกะกล่องเนี่ยจะมีอะไรเซอร์ไพรส์อีกบ้างไหม เดี๋ยวเราจะมาทำให้ชมกันใช่
นี่จริงๆกันเลย ยังไงวันนี้ขอบคุณจานมากรบกวนแค่นี้เดี๋ยวผมค่อยโทรมาคุยมาฝอยกันใหม่
ได้ได้เลยจาน
โอเคยังไงวันนี้ AAS H-D Review ขอขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับเจอกันครับ
สวัสดีครับ